ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่น่าสนใจและไม่คาดคิดมาก่อน นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Toyota JPN Auto Rickshaw รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับ Toyota ผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกที่เรารู้จักกันดีในเรื่องของนวัตกรรมไฮบริดและรถยนต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ตอนนี้ได้ก้าวเข้าสู่โลกของรถสามล้อด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยและไม่เหมือนใคร แอลมันกำลังเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง การที่ Toyota เข้าสู่ตลาดรถสามล้ออาจทำให้หลายคนแปลกใจ โดยเฉพาะในประเทศที่มีผู้ผลิตรายเล็กครองตลาดมานาน แต่ความจริงคือ Toyota มองเห็นความต้องการในเรื่องการเดินทางระยะสั้นภายในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น เช่นกรุงเทพมหานครมุมไบหรือจาการ์ตา และพวกเขาเห็นโอกาสในตลาดนี้จึงออกแบบรถสามล้อที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลง ดีไซน์ภายนอกคือสิ่งที่ดึงดูดสายตาเป็นอย่างแรก ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวแบบล้ำยุคมาพร้อมไฟเลดที่เด่นชัดเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่น และให้ความรู้สึกเหมือนรถไฟฟ้าขนาดเล็กมากกว่าจะเป็นรถตุ๊กๆแบบดั้งเดิม แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นของเล่น เพราะรถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานจริง ด้วยขนาดที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาและสามารถซอกแซกในเมืองได้อย่างคล่องตัว เครื่องยนต์ของมันเป็นระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ช่วยลดมลพิษและประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานอย่างมาก Toyota ระบุว่ารถคันนี้สามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันของผู้ขับขี่ในเมือง ภายในตัวรถก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน ที่นั่งคนขับดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย พร้อมหน้าจอดิจิทัลระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับมาได้ ส่วนพื้นที่ผู้โดยสารก็ถูกปรับปรุงให้ดีกว่ารถสามล้อทั่วไป มีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางขึ้น เบาะนุ่มขึ้นและระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่าเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอาจไม่ใช่แค่ตัวรถเท่านั้น ความลับของ Toyota ก็คือพวกเขาไม่ได้แค่ขายรถสามล้อ แต่กำลังวางรากฐานใหม่ให้กับระบบการขนส่งในเมือง รถคันนี้ไม่ได้ออกแบบมาแค่เพื่อไทยหรืออินเดียเท่านั้น แต่วางเป้าหมายไกลถึงตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา และอเมริกาใต้ นี่ไม่ใช่การแทนที่รถสามล้อแบบเดิมในทันที แต่มันคือการเปิดทางเลือกใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าฉลาดและผลิตโดยแบรนด์ที่คนวางใจได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Driven Daily ของเราไว้และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากลองนั่ง Toyota สามล้อคันนี้กันไหมครับ